สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand คลิปนี้นะคะ ทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็ว 8 เมกเล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็บวก Wi-Fi ฟรีไม่อั้น พร้อมกับการรับสิทธิ์ดูฟรีแพ็กเกจ True ID Plus ในราคาเพียง 150 บาทต่อ 30 วัน เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครกันเลยค่ะเงื่อนไขในการสมัครนะคะ ซิมที่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้คือซิมที่เปิดเบอร์ใหม่ และก็ต้องเป็นซิมที่เปิดเบอร์ใหม่ หรือซื้อมาจาก 7-Eleven นะคะ จะซื้อสาขาไหนก็ได้ และก็สามารถเลือกซื้อซิมไหนก็ได้ที่เป็นซิมระบบเติมเงินนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ซิมนะคะ จะเป็นซิม True 7 ซิม Hello ซิม Social เลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเงื่อนไขในการสมัครต่อมานะคะ และจะต้องซื้อซิมใหม่ในระหว่างวันที่ 9 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้เท่านั้นนะคะ และก็เงื่อนไขต่อมานะคะ เราจะต้องสมัครแพ็กเกจนี้ภายใน 7 วัน นับจากวันที่เปิดเบอร์ใหม่ หรือลงทะเบียนเปิดเบอร์ใหม่สำเร็จนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจนี้นะคะ รายละเอียดของแพ็กเกจนะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 8 เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และเรายังจะได้เล่นเน็ตที่ความเร็วเน็ตแบบต่อเนื่อง และก็คงที่อยู่ที่ 8 เมกต่อวินาที และก็ยังเล่นเน็ตที่ความเร็วคงที่ 8 เมกต่อวินาที เล่นได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ นอกจากเราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็ว 8 เมกต่อวินาทีแล้วนะคะ เรายังจะได้ใช้ Wi-Fi ฟรีอีกไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณอีกด้วยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ และเรานะคะยังจะได้รับสิทธิ์ดูฟรีแพ็กเกจ True ID Plus ผ่านแอปพลิเคชัน True ID กล่อง True ID TV และก็เว็บไซต์ True ID เป็นระยะเวลานาน 30 วัน นับจากวันที่เรากรอกรหัสรับชมที่แอปพลิเคชัน True ID กล่อง True ID TV และก็ที่เว็บไซต์ True ID นะคะและแพ็กเกจนี้นะคะมีระยะเวลาในการรับชมเพียงแค่ 30 วันเท่านั้นนะคะ พอเราใช้งานหมดครบ 30 วันก็คือหมดเลยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งานทั้งเน็ต 8 เมกและก็ Wi-Fi ฟรีไม่อั้น จะมีระยะเวลาในการใช้งาน 30 วัน และก็จะต่ออายุอัตโนมัติจนครบ 6 เดือนนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 150 บาทต่อครั้งต่อ 30 วัน และก็จะหักค่าบริการอัตโนมัติทุกๆ 30 วันนะคะ จนครบ 6 รอบบิล หรือจนครบ 6 เดือนนะคะ และก็แพ็กเกจนี้นะคะเป็นการสมัครครั้งเดียว แต่จะต่ออายุอัตโนมัติจนครบ 6 เดือน หรือจนครบ 6 รอบบิลนะคะ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สามารถกดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน 900 ดอกจัน 1207 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะนอกจากเราจะมีรหัสในการกดสมัครแล้วนะคะ เรายังมีรหัสในการยกเลิกแพ็กเกจด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่กดสมัครไปแล้วและก็ไม่พอใจที่จะใช้งานต่อ เราสามารถกดยกเลิกได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และรหัสในการกดยกเลิกก็คือกดดอกจัน901 ดอกจัน1207 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ โดยการกดยกเลิกนะคะ จะมีผลบังคับใช้ในรอบบิลบริการถัดไปนะคะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ